แบล็คสตาร์บางกะจะ พลอยไทยบ้านบางกะจะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีของเรา ตัวนี้ถ้าคนชอบโทนสีดำนะครับ ในเมืองไทยของเราก็มีตัวแบล็คสตาร์บางกะจะกับตัวนินเมืองกาญอีกตัวหนึ่ง แต่นินเมืองกาญเนี่ยความแข็งระดับหกระดับเจ็ด เป็นพลอยเนื้ออ่อน ซึ่งมีเยอะ แต่ว่าตัวแบล็คสตาร์บางกะจะเนี่ยเป็นกลุ่ม sapphire ความแข็งระดับเก้า เสน่ห์ของแบล็คสตาร์บางกะจะนอกเหนือจากความแข็งความหายาก และความเป็นพลอยของประเทศไทยแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการมีดาวมี star วิ่งรอบเม็ด ซึ่งมีอารมณ์ ดุดัน ไม่แพ้พลอย black ของชาติอื่นๆ ในตัวในท้องตลาดนะครับ ตัวแบล็คสตาร์เนี่ยมันก็จะมีตัวของแอฟริกาด้วย แต่ว่าพูดถึงสีพูดถึงความ คมเข้มแล้วนี่เนี่ยแบล็คสตาร์บางกะจะพลอยของไทยเราจะมีเสน่ห์มากกว่า และราคาสูงกว่าตัว พลอยของแอฟริกานะครับ นอกนอกนอกเหนือจากภาพความสวยงามแล้วนั้น วันนี้ผมมาลูกเปลี่ยนกับเพื่อนสมาชิก สองสาม ตัว เป็นกลุ่มตัวเดียวกันก็คือตัวแบล็คสตาร์บางกะจะนี่แหละ ปกติแบล็คสตาร์บางกะจะเนี่ยขามันจะเป็นลักษณะ ดาว star วิ่งรอบเม็ดออกโทนสีขาวนะครับ แล้วก็ช่วง สองสาม วันผมได้โพสต์อีกตัวหนึ่งผมใช้เรียกชื่อเขาว่าสตาร์ขาแซม สตาร์ขาแซมเนี่ยก็คือลักษณะของแบล็คสตาร์บางกะจะที่ ในเนื้อของเขาเองมีแร่ของไพลินแทรกตัวอยู่ หมายถึงมีลักษณะสีน้ำเงินเข้มสีฟ้าอ่อนแทรกอยู่ในเนื้อแบล็คสตาร์นะครับทำให้มีชื่อเรียกในวงการว่าสตาร์ขาแซม เสน่ห์ของสตาร์ขาแซมก็คือลักษณะของแต่ละเม็ดเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็สีภายในแต่ละเม็ดก็จะมีโทนแตกต่างกัน เพราะเดิมจริงเนี่ยเขาคือแบล็คสตาร์แต่เขามีแร่ของไพลินแทรกอยู่ในเนื้อนะครับ มันก็เลยมีอมฟ้าแทรกเข้ามาให้เห็น บางทีเนี่ยมันจะมีอมแร่ของบุษราคำมันก็จะกลายเป็นสตาร์บุตรหรือสตาร์ขาซอง ในบางครั้งมันก็มีทั้ง แร่ของไพลินแล้วก็แร่ของเขียวส่องแทรกอยู่ในเนื้อ ก็เลยมีทั้งสีฟ้าและก็สีเขียวแทรกอยู่ในเนื้อ เกล็ดเล็กน้อยเพื่อให้กับเพื่อนสมาชิกที่เล่นตัวแบล็คสตาร์ไม่สับสนนะครับ เพราะว่า บางทีเอ๊ะเรียกแบล็คสตาร์แบล็คสตาร์แต่ทำไมมีโซนสีฟ้า ก็ให้เข้าใจได้ว่า โดยปกติเป็นสีพื้นแบบนี้ ถ้ามีแร่ไพลิน ก็จะมีสีฟ้าสีน้ำเงินแทรกอยู่ในเนื้อ บางทีมีโทนสีเขียว ก็เป็นตัวแร่ของเขียวส่องที่ปนอยู่ในเนื้อ ถ้าเป็นมี ถ้าตัวสตาขาทอง ตัวนี้จะหายากสุดราคาสูงสุด ก็จะมีแร่ของบุษราคำแทรกอยู่ ก็เป็นเสน่ห์ของแบล็คสตาร์บางกะจะพลอยไทยของเรานะครับ ที่มีความหลากหลายแทรกอยู่ในตัว เสน่ห์อีกตัวหนึ่งที่เราได้สัมผัสของแร่กลุ่มนี้นะครับก็คือ ความหลากหลายของเนื้อของแต่ละชิ้นที่มันจะไม่เหมือนกันเลย พอเป็นลักษณะของการแทรกของโทนสีที่มีสีฟ้ามีของไพลินมีเขียวส่องหรือแทรกแร่ของบุษราคำแทรกอยู่เนี่ยทำให้เนื้อของเขาในหนึ่งเม็ดมีความหลากหลายแล้วก็ไม่เหมือนใครเลยทีเดียว เสียงเริ่มดังแล้วนะครับก็ทักทายแลกเปลี่ยนพูดคุยวันนี้นะครับเบาๆสาระเรื่องแบ็กสตาร์บางกะจะสตาร์ขาแซมครับ ช่วงแรกของการเล่นในท้องตลาดก็จะเล่นตัวแบ็กสตาร์บางกะจะตัวนี้เป็นตัว basic ก่อนนะครับ ตัวที่เป็นลักษณะสีผสมอย่างนี้ช่วงแรกๆก็มองว่าเป็นลักษณะของพลอยที่มันไม่สวยเพราะว่ามีสีอื่นผสมไม่เป็นเนื้อเนียนไปทั้งผืนนะครับแต่ในยุคหลังๆครับปรากฏว่าพลอยลักษณะสตาร์ขาแซมแบบนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเพราะว่าต่างประเทศเริ่มให้ความสนใจและเริ่มหันมาเล่นกันโดยเฉพาะแถบมาเลเซียอินโดนีเซียนะครับปรากฏว่าลักษณะของสตาร์ขาแซมลักษณะแบบนี้นะครับก็จะได้รับความนิยม บางทีได้รับความนิยมมากกว่าตัวสีพื้นธรรมดาซะอีกก็ เป็นการเอามาเปรียบเทียบกันให้เห็นในมือเดียวเลยนะครับสีปกติแบ็กสตาร์บางกะจะ สตาร์ขาแซมแร่ไพลินแทรกสตาร์ขาแซมแร่ไพลินและเขียวส่องแทรกสตาร์บุตรตัวมีแร่บุษราคำแทรกอยู่ภายในครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสวัสดีครับขอให้เพื่อนสมาชิกพบเจอแต่เรื่องดีๆในวันนี้ครับแดดหมดพอดีเลย